สวัสดีครับคุณยายน้อยครับ
จ้า
ครับ คุณยายน้อยหน้าตาสดใสน้อมื้อนี้ครับ แต่ก่อนคุณยายน้อยเนาะครับท่านผู้ชมเคยเว้าฝันให้ผมอยู่ครับเลขของคุณยายกับเข้าเนาะคุณยายเนาะแต่ก่อนน่ะโดนแล้วเนาะครับ
จ้ะ มันโดน
ครับครับแล้วก็บ่ได้มาตามต่อแนวทางของคุณยายครับเพราะว่า ช่วงนั้นคุณยายกินเหล้าเนาะคุณยายเนาะ เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
บ่เลิกแต่ว่าหั้นกินเจ็บว่าเจ็บใจก็กินอยู่
อ๋อแต่กินบ่หลาย
กินบ่หลายคือแต่ก่อน
คือแต่ก่อน ครับแต่หน้าตาคุณยายก็ดีขึ้นเนาะสดใสขึ้นเพราะว่าเฮาก็ บ่ได้กินหลายคือแต่ก่อนแล้ว อืมครับครับ มื้อนี้คุณยายมา เที่ยวซื่อๆบ่ครับมานั่งเล่น
มานั่งเล่นนำพี่นำน้องไป
อ๋อครับครับ คุณยายน้อยแล้วเดี๋ยวนี้คุณยายน้อยยัง มักเล่นเลขเล่นเบอร์อยู่คือเก่าบ่
มักอยู่
อ๋อก็ซื้อซุงวดอยู่
ฝันบ่ฝันก็ซื้อ
อ๋อครับ
<laughs> พอได้ฟัง
ครับแล้วงวดที่ผ่านมานี่คุณยายน้อยได้ฝันหยังบ่ถูกเลขบ่
ถืออยู่อันนั้น10 บาท
อ๋อถูกเลข10 บาทได้เลขมาจากทางไหนครับ
บ่ได้ซื้อดาวห้องสุ่มไปเลย <laughs>
อ๋อ อ๋อก็คือ
แม่ก็ว่าฝันนำ
ไอ้งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คือซุ่มซื้อไป
เลขที่ฝันนั่นที่ว่าอีหยังอ่ะ30นั่น
แล้ว
ก็บ่ซื้อเอานะ
เอาคือบ่ซื้อ
ว่าฝันเจ้าของฝันบ่แม่น
ครับครับ
ก็เลยบ่ซื้อ
อ๋อ
จะให้
ครับครับแต่เลขมันออกตลอด
แต่เลขมันก็ออกอยู่คันบ่ซื้อมันออก
ครับครับ
ทุกงวด
อืม ครับครับ
คันบ่ซื้อเอานำก็
ออก
ความฝันเจ้าของออก
ครับครับแต่รอบนั้นที่คุณยายน้อยให้เว้าความฝันให้ผมไปเนาะเลขมันก็ออกได้ล่ะครับ
บ่ซื้อ
เออ เน่
บ่เอา
เออ แต่เว้าให้เขาถูกนำ
ว่าฝันบ่แม่นก็เลยบ่เอา
ครับครับแต่เลขออกมามันแม่นที่นี่
มันแม่นก็เสียใจอยู่มันห่างกันบ่ซื้อ
ครับครับ แล้ว ในรอบนี้เนาะคุณยาย
ในรอบนี้
คุณยายน้อยฝันมื้อใดครับนี่
ฝันเมื่อคืนวาน
ครับครับเอาเดี๋ยวให้คุณยายน้อยเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าฝันว่าจังไดแน่ครับ
ฝันว่าอันมีผู้เฒ่า
เว้าทั้งเบิดเลยเด้อ เว้า ที่เจ้าของฝันเห็นในความฝันทั้งเบิดน่ะเว้ารายละเอียดให้ท่านผู้ชมเขาฟังเบิดเลยเขาสิได้ซอยเฮาตี
มีผู้เฒ่ามา หลังกอมๆ
ครับครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่า อีนางมึงทุกข์แห้งแท้น้อเพิ่นว่า
อืม
หาผู้เบิ่งผู้แยงมึงก็บ่มีเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับครับ
โอ้คันบอกไปน้ำตามันไหล
<laughs> เอาเว้าช้าๆใจเย็นๆใจเย็น
หาผู้เบิ่งผู้แยงมึงก็บ่มีเนาะอีนางเพิ่นว่า
ๆครับครับ
โอ้ยจังนั้นกูสงสารมึงเพิ่นว่า
ครับ
โอ้สงสารก็สิเฮ็ดจั่งใดแหล้วคุณยายเอ้ยว่า
ครับครับ
ขาดทุกข์บ่ฮอนมีดอกก็เลยว่ากับเพิ่นไปจังซี่นะ
ครับครับอืม
บัดนี้เพิ่นว่าเอ้ย ยายสิไปก่อนเพิ่นว่าอั่นโอตาสิไปก่อนเพิ่นว่า
ครับ ผู้ชาย
ผู้ชาย
ครับครับ
โตซื้อลองเบิ่งเด้อ42นั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับครับ
ก็เลยสะดุดขึ้นนั่นนะบาดนี้ฮู้เมื่อเลย
อืม เพิ่นบอกเลขตัวไหนครับ
เพิ่นบอกเลขตัวนั้น
ครับครับ
ก็เลยสะดุดขึ้น
อืม
โอ้ย กูฝันคือกูอีหยังอ่ะ
ครับครับ
สะดุดขึ้นแล้วนะ
ฝันนี่คุณยายน้อยเว้าสู่ผู้ใดฟังหรือยัง
บ่ทันได้เว้าบ่ทันได้แก้ให้ผู้ใดฟังเลยย้านว่าเจ้าของฝันบ่นั่นบ่แก้ให้ผู้ใดฟังเพราะทั้งสิ้น
อ๋อครับครับ อืม
คิดว่าเจ้าของฝันบ่แม่นนะ
ครับครับอืมแต่มันเลขแต่เลขออกแม่นบ่ กลันแต่ละเที่ยนี่
นี่มันขึ้นว่านนี่
บ่ไอ้ที่ผ่านมานี่
เลขที่ผ่านมาก็ฝันแต่เลขบ่ทันออกก็บ่ซื้อเอาว่าเจ้าของฝันบ่แม่น
ครับ แต่เลขออกตลอด
เลขออกตลอด
<laughs>
บ่ออกก็ใกล้เครื่องแล้ววิดตัวเดียว
แต่ละงวดก็ได้เนาะ
แต่ละงวด
ครับครับอืม
มีเท่านั้นล่ะ
ครับ ยายน้อยแล้วในความฝันเนี่ย ผู้ชายคนนี้เนาะ คุณยายเคยเห็นเขาบ่เคยฝันเห็นเขาจักเที่ยบ่
บ่เคยเห็น ว่าแม่นผีพ่อเจ้าของก็บ่แม่น
อ๋อสังเกตเบิ่งสังเกตเบิ่งแล้ว
มันต่างสังเกตเบิ่งแล้ว
อื
มันผู้ใดจังมาบอกกูก็คิดว่านะ
ม ครับครับ ครับ อืมบ่เคยเห็นเพิ่นจักเที่ย
บ่
อืมแล้วเอาจั่งซี้ ในความเชื่อของคุณยายน้อยเนี่ยคุณยายน้อยคิดว่าผู้ชายคนนี้เนาะ เพิ่นเป็นผู้ใด
บ่ฮู้คือกัน
แต่ที่แน่ๆคือเป็นผีแน่นอนแม่นบ่
เป็นผีแน่นอน ที่มาบอก
ครับครับ อืม
มึงซื้อเอาซะอีนาง42นั่นเพิ่นว่า
เพิ่นสงสารเรา
เพิ่นสงสาร
ครับ
เป็นหยังจังลูกเต้าบ่อยากเบิ่งอยากแยงมึงดีแท้เพิ่นว่าเท่านี้ก็ไปเลยว่า
อืม อ๋อ ครับครับอืมถ้าเราซื้อเราก็เพิ่นบอก42เนาะคุณยายน้อย เราก็สิซื้อขึ้นซื้อลงนำแหล้ว
ซื้อขึ้นซื้อลงติ
ครับ
จังซี่
ครับ
43แน่กับ41แน่
แม่นก็มี41 42 43ครับ
เท่านั้นตัว
คันว่า42เพิ่นบอกเลขมา42เนาะเพิ่นเป็นผีบอกเลขเนาะคุณยายเราก็เอา0ใส่นำแหน่
ผีบอกลง
อาจสิเป็น4 420ก็ได้
แม่นอยู่
เพราะว่าคนตายบอกเลข
นี่ล่ะ
ครับอืม
ก็เลย
ไอ้จำได้แม่นเลยเนาะไอ้ฝันนี่
จำได้อยู่
ครับตั้งแต่เลขออกมานี่คุณยายน้อยเพิ่งฝันนี่บ่ครับฝันเดียวนี่แม่นบ่
เขาก็ฝันนี่
โอ้ครับครับ อืมก็ให้พี่น้องให้คนที่ว่าเพิ่นมาเบิ่งคลิปนี้เนาะคุณยายเนาะให้เพิ่นซอยตีซอยแก้เบิ่งเอาเนาะ ครับถ้ามักนำคุณยายน้อย ครับครับ แล้วคุณยายน้อย กินข้าวกินปลาหรือยังครับเนี่ยมื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้ว ครับครับอืมคุณยายอยากกินขนมอิหยังนี่
โอ้ย
เรียกเอาเด้อเดี๋ยวผมสิจ่ายให้
บ่อยาก
ฮะ
บ่อยาก
บ่ค่อยอยากบ่ เดี๋ยวจังซั่นเอาเงินไปเด้อเดี๋ยวผมสิเอาเงินให้เอาไว้เวลาอยากซื้อหมากซื้อพลูก็ ไปซื้อเอาเองเด้อ
จ้ะ
อืมเอา
มันไข้อยู่ดอก
ครับแล้วคุณยายน้อยเดี๋ยวนี้อยู่กับผู้ใดครับ
อยู่กับลูก
อ๋ออยู่กับลูก
เขาก็ไปเพราะเขา
อ๋อครับครับ
ยายก็ไปเพราะยายหาใส่ปากไผปากมัน
อ๋อ
ตัว
ครับครับช่วงนี้ฝนก็ตกดูคุณยายก็ดูแลสุขภาพเนี่ยเด้อ ฝนตกดูเดี๋ยวเป็นไข้เป็นหนาวเนาะ
ก็บ่ใครมาดอกแล้วอันฝนตกมาก็บ่ใครย่างดอกว่าเฮาก็ย่างเข้ามานี่ล่ะ
ครับครับถึงว่าผมมาหาก็บ่ค่อยเจอกันเนาะเพราะว่าปกติผมมาหาคุณยายผมก็สิมานี่
บ่เจอแล้ว ลางเทื่อก็ไปเล่นอยู่เรือนน้องสาวพู้น
อ๋อที่บ้านหลังพุ่นน่ะ
หลังพู้น
อ๋อเดี๋ยวมื้อหน้าผมไปหาทางพุ่นเอา
คันบ่เห็นอยู่นี่ก็ไปหาบ้านน้องสาวก็ได้
ขอ ครับครับ โอเคเนาะกับประมาณนี้เนาะคุณยายน้อยเนาะ
จ้า จ้า
ครับไอ้เลขที่คุณยายให้มานี่ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกเนาะคุณยาย
เอ สาธุของมันเขาแน่
ครับครับครับท่านผู้ชมครับก็คือในรอบนี้ครับคุณยายน้อยครับคุณยายน้อยฝันว่าครับมีคนแก่เป็นผู้ชายครับเป็นผู้ชายครับคุณยายไอ้คนแก่เป็นผู้ชายเนี่ยอายุแก่กว่าคุณยายน้อยไหม
โอ้แก
อืม
แห้ง
ครับครับ เขาใส่เสื้อไหมคุณยาย
ใส่เสื้อแขนอยู่นี่ล่ะ
อ๋อครับครับก็คือมาบอกเลขคุณยายน้อยครับท่านผู้ชมมาบอกเลข42ตัวเดียวเท่านั้นครับ บอกเลข42ครับท่านผู้ชมคุณยายน้อยก็เลยบอกว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงด้วยนะครับเพราะว่าผีมาบอกเลขครับก็คือให้ซื้อลงก็คือ4 41ซื้อขึ้นก็อาจจะเป็น43ครับเลขที่คุณยายน้อยได้มาก็คือ42ครับถ้าเป็นผีบอกก็อย่าลืมซื้อกันด้วยครับอาจจะเป็น420หรือว่า042เนาะคุณยายเนาะ ครับครับผมก็ขอบคุณคุณยายน้อยมากๆครับคุณยายน้อยอวยพรให้ท่านผู้ชมน้ำเน
<laughs>
เอา
โอ้ยจะสิโอ้ยจังได๋ผมความสิเว้า
เออเอาเบามาเอา
สาธุให้พี่น้องอันคันซื้อนำก็ให้พี่น้องโชคดีเด้อสุผู้สุคน
จักหน่อยหนึง เออ
ให้ถือทุกคนทุกคนนั่นล่ะเลขจะคันเพิ่นบอกมาน่ะก็จักสิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้ล่ะเลยแก้ให้ฟัง
ครับครับสาธุครับคุณยาย
สาธุ